ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง พี บี ฟินแลนด์ Channel นะครับผมมือนี่อยากกินเปรี้ยวอยากกินหวานพี่น้องนะครับผมบรรยากาศมุมหนาออฟฟิศนะครับผมออฟฟิศมีแต่เสานะพี่น้องเด้อเป็นหนึ่งเด้อนะครับผมบ้านแล้วนะครับผมออฟฟิศตอนนี้ขึ้นหลังคาไปแล้วนะครับผมกับเสานะครับผมอย่างอื่นยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เลยอยากกินเปรี้ยวนะครับผมก็เลยหามุมกินแซ่บๆ <laughs> กินบักม่วงเบาพี่น้องบักม่วงเบาแช่เกลือนะครับผมมะม่วงเบาแช่เกลือนะครับผม มาพี่น้อง ใส่ปลาแดกยั่วๆกินกับปลาแดก ปลาแดกบอง กินกับปลาแดกบอง อืม คืออยากว่ะพี่น้องคืออยากสมอยากจังไรบุคืออยากกินสมสมคืออยากแซ่บบ่พี่น้อง ก็เลยกินก็เลยมากินพี่น้องนะครับผม เอามาเฮาบัด อืม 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 สมครับ ตั้งแต่อัน แพ้ผ้าไม่ลูกนี่ข่อยกินสมคักครับพี่น้องข่อยเปลือกมาสมคักเนี่ย นี่เดียว ปัดนั่งมามากินของสมได้กันข่อยกินแท่นไหมข่อยก็เงืดด้วยกันพี่น้อง อืม ข่อยก็เงืดด้วยกันแหละ อืม แซ่บเป็นตะไนครับ อืม อืม บรรยากาศดี ฝนที่ตกพี่น้องแถวบ้านตก ลื่นมากแล้ว อืม ลื่นมาแล้ว บ่แล้วง่ายหรอกพี่น้องเอ้ย สร้างลาดำหน้า อืม ออฟฟิศไม่เสร็จง่าย ช่างลาช่างลาดำนาครับผม อืม ลาดำหน้าพะนะ อืม ก็เลยหยุดไว้ก่อนพะนะ อืม อืม อันนี้ไม่ได้เหมาสั่งเด้ ไม่ได้เหมาสร้างเพราะว่า คุมงานเอาไปซื้อของเองครับ ซื้อวัสดุเองแลนซื้อของเอง อืม เมฆมันคึมมันเลยแบบสีคึมๆเด้อ อืม ปลาแดก อืม ปลาแดก แซ่บคัก อืม อืม ก้างปลาแดกอะมี่ ซื้อของเอง ซื้อเสาซื้อเหล็กซื้ออย่างทุกอย่างนะครับผม จ่ายราคา จ่ายราคาเหมาซื้อ เหมาเฮ็ดอันขืนโค้งกับราคานี่ขืนเสากับราคานี่สินะ นอกงานกับเฮากับไปเรียนซื้อของเอาพี่น้อง เราจะได้รู้ทุกอย่างไงว่า เออจังหันจังซี่อันนี้เท่านี้อันนั้นเท่านี้นะ เฮาจะหูไง อืม เรียนซื้อของเองเลย อืม คุยกับคักบัด แล้วคือหลังคาคือหลังคาก่อนมันยังไม่ได้เห็นงานไง อืม มันเห็นงานไง ยังมาแดด สร้างเพิ่น เฮ้ย อืม อืม คิดว่าอัน ออฟฟิศนี่สีแล้วพร้อมบุละ พร้อมเมียเขารู้บุละ อืม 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 ปลาแดกข้าข้อ ก้างปลาแดกข้าข้อ อืม มือก็สิไปซอยน้ำท่วมพี่น้อง อันข่อยกับแพ้ผ้าอันรับบริจาคร้องเพลงอันเปิดร้องเพลงเปิดหมวก ได้เงินสองแสนกว่าบาท อืม เราจะไปซอยน้ำท่วม วัดเลย อืม มือเดินทางไป มือนี้ไปหาซื้อของ อืม อืม นัวครับ บะม่วงบอก มันดวงแบบดวงนะ อืม กินเบิ้ลนี่ไปแล้วมือแรงขี่แตกว่าฝนลิ้นไป ฝนย่อยปกแล้วพี่น้อง ลิ้นดีเหลือ ฝนลิ้นดี ไปฝากตัวด้วยให้กินก่อนปูเอ้ย มาฝากตัว สมคักครับพี่น้อง สมคักสมแม่ที่สิผสมเยอะเถื่อพี่น้อง สมตาบอดกับมื่น สมแปลว่าตาบอดกับเห็นหุ่งนะ คุยไปแบบอีสานบ้านเฮา ไปเบิ่งวิว ทวงหน้า กินมองอยู่ทุ่งนา แม่มานไม่อยู่ แม่มานไป สถานีตำรวจ ไปเฮ็ดเอกสารยังบุ ตามสไตล์เพื่อน เรียกไปไปนำ บักม่วงเนี่ยคอยกินนี่เปลืองครับพี่น้อง บักม่วงบักสม บักแซว อยู่ซื้อลังขึ้นเนี่ยขันอยากกินสมพี่น้องลุกขึ้นมาป่าบักเน่า จ้ำเกียร์กิน เป็นปันนั่นแหละพี่น้องเหลือ แพ้วๆเนี่ย ย่ามข่อย เดินทางบ่ นั่งไปเซเว่นนั่นสินะ นั่งสิแบบว่า ลงไปซื้อม่วงมาลงไปซื้อบักม่วงมาข่อยดิ ลงไปซื้อบักม่วงมาให้ข่อยแทนที่ข่อยสิลงไปซื้อบักม่วงให้นั่งแต่ว่าคันจอดเซเว่นนี่นั่งซื้อมาให้ข่อยแทนสินะ อืม เป็นคักปีอะตกว่าปีนี้ กินคักกินแน่ว่าสมปะ อืม อืม สุดข่อย สุดพยาบาลฟินแลนด์ ตื่นคนเดียว ตื่นคนเดียวแล้วก็ เขาว่าเป็นบ้า สุด สุดเพลงหมอลำ หมอลำช้ำหนักว่าผมกับปิว ปิวรวด ปลาแดก ปลาแดกกินฟรีเพราะว่านี่ลุยมันเฮ็ดขายเนาะ ก็ได้กินฟรีเบิดปีละ อืม สุดยอดจริงๆ เพราะเรื่องสมนะ กินข้างไหน สมจนตายไปเห็นมุง สมก็บอกหน้าแหมมันมันด่วงนะ ของมันด่วง อืม กุ้มเองเฮ็ดเองฝึกเรียนรู้เอา มันจังหูมันยังเห็น มันยังเป็น เออมันยังไม่ได้ถาม มันยังไม่ได้ถามคน ที่มาหาถามคนไหน อืมเรียนดูจากขวางเบิ้งเพลงยังกับเบิ้งเพิ่นเฮ็ดหยังจังได เหล็กแทงหนึ่งจักบาท อืมเสาหนึ่งจักบาท อืม เทข้านนี่ใส่ปูนเท่าใด ก็ต้องมาฝึกเรียนรู้เอา บัดหาอนาคตเฮ็ดก่อสร้าง <laughs> อืม ก็ต้องเรียนรู้นะ อืม บัดนี้มันแรงแรงของของน้ำในบ้าน อืม ถ้าเดียวกินผู้เดียว ปวดพัว อืม เมฆมันคึมไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสีคึมคึมวิดีโอไม่ได้เป็นสีคึมคึมเบิร์ดได้พี่น้อง อืม มุมมันมืด มุมมืด มุมมืดมุมมืด มากินกินปะ ต้นปลาแดก เอาพี่น้อง จังว่ากันเด้อ อืม จังว่ากันพี่น้องเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้กะ สมพาสมแน่ไปสิไปนั่งกินต่อกัน คนบ่ทองกินสม คนทองกินหวาน <laughs> โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า